ก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งคริปโตนะครับผมต้านะ วันนี้มารีวิวเกม NFT ใหม่นะครับชื่อเกมว่า CryptoConflict นะครับซึ่งเกมเนี่ยเป็นเกมฟรีที่สามารถเล่นบนโทรศัพท์ได้นะครับคือเราไม่ต้องเติมเลยเราสามารถทำเงินได้จากเกมนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เกมเนี่ยมีกิจกรรม Airdrop นะเดี๋ยวผมจะมาสอน Airdrop ในคลิปนี้นะครับก็เกมนี้เป็นเกมของค่าย Joy City นะครับซึ่งเป็นค่ายใหญ่ในเกาหลีนะค่ายนี้ก็มีฐานคนติดตามเนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็น community เขาใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู community เขาใน YouTube เนี่ยดูคนติดตามใน YouTube เขา เจ็ดหมื่น กว่าคนเลยนะแล้วก็ใน Telegram นะฮะใน Telegram ที่ผมลองไปส่องๆก่อนทำคลิปนะครับคนติดตามใน Telegram เกือบ หมื่นเจ็ดพัน ซึ่งเกมยังไม่เปิดเลยมีคนติดตาม หมื่นเจ็ดพัน คิดดู ถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วตอนนี้ก็มี AirDrop นะครับที่แจก AirDrop นี่ก็แจกเยอะมากแจก หนึ่งแสน กว่าคนนะครับ หนึ่งแสนห้าสิบ คนนะครับซึ่งแบ่งเป็นที่หนึ่งกับที่สองนะที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยจะได้เออเงินไม่ต่างกันเยอะนะครับซึ่งที่หนึ่งเนี่ยจะได้ห้าสิบ MILICO ต่อหนึ่งร้อยคนนะครับแล้วก็ที่สองเนี่ยจะได้สิบ MILICO ต่อ หนึ่งแสน คนนะซึ่ง MILICO เนี่ยสามารถเอาไปใช้ในเกมได้หรือว่าเอามาแลกเปลี่ยนเป็น Wemix แล้วก็เอามาขายได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้อมูลที่เป็นภาษาไทยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณเพจเกมเมอร์หัวร้อนด้วยนะครับเกมเนี่ยเป็นเกมแนวสงครามนะครับซึ่งมียอดตามเดิมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้านซึ่งหนึ่งร้อยล้านเนี่ยมาจากไหนผมต้องบอกก่อนว่าเกมเนี่ยเขาเคยเปิดแบบเปิดแบบธรรมดามาก่อนแล้วเออเปิดแบบไม่ใช่เกม Play to Earn มาก่อนแล้วซึ่งมีคนติดตามเอ้ยไม่ใช่มีคนติดตามสิมียอดดาวน์โหลดประมาณหนึ่งร้อยล้านแล้วเขาเนี่ยเขาก็เลยแบบมาพัฒนาเกมนี้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกมบล็อกเชนนะครับก็เลยทำเป็น Play to Earn ไปเลยเออเพราะว่าฐานคนติดตามเดิมเนี่ยเขาเยอะอยู่แล้วนะครับก็เกมนี้รันอยู่บน chain Wemix นะครับซึ่ง Wemix เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อจาก Binance ได้โดยการที่มันจะมีเหรียญหนึ่งใน Wemix เป็นเหรียญอะไรนะเดี๋ยวอันนี้ผมเล่นใน BlueStacks นะครับเพราะว่าผมไม่มีเอ่อ Wemix ในคอมนะครับเหรียญเออมันมีเหรียญไหนหน้าที่สามารถซื้อขายได้ในเนี่ยครับเหรียญนี้เหรียญนี้มันอ่านว่าคลายหรือว่าเคลายไม่รู้นะครับเหรียญนี้สามารถซื้อขายได้บน Binance นะครับมันก็เลยสะดวกหน่อยก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะขายเหรียญในเกมค่ายเนี่ยเราสามารถแปลงเป็น Wemix นะครับแล้วก็มา swap เป็นเหรียญนี้แล้วก็สามารถส่งไปใน Binance ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเอิร์นเอิร์นเงินนะครับหรือว่าการทำรายได้จากเกมนี้นะซึ่ง AirDrop นะครับรางวัลรวมประมาณหนึ่งล้าน MILICO นะครับซึ่งหมดเขตวันที่สองมีนานะรางวัลที่หนึ่งนะครับห้าสิบ MILICO จะแจกหนึ่งร้อยคนแรกที่มีอันดับการเชิญสูงสุดนะครับแล้วก็อันดับที่สองเนี่ยโอ้โหแจกเยอะมาก หนึ่งแสน คนนะแจกสิบ MILICO นะครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นนะแต่ก็รอดูอีกทีตอนเกมเปิดนะครับหรือว่าตอนที่ราคาเหรียญเข้ากระดานนะครับว่าเหรียญเนี่ยจะราคาประมาณกี่ Wemix นะครับซึ่งผมเดาๆน่าจะหลักพันนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหลักร้อยนะครับไม่ก็หลักพันเหมือนกันอันนี้ก็รอดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนข้อมูลเกมอื่นๆนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจเกมเมอร์หัวร้อนไว้ข้างล่างนะครับ ทิ้งลิงก์โพสต์นี้เลยไว้ข้างล่าง ใครที่อยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปศึกษาดูได้นะครับ ซึ่งทรัพยากรต่างๆเนี่ยเราเออจะใช้เรามันมันจะเป็นเหรียญไทเทเนียมนะ ซึ่งไทเทเนียมเนี่ยเราสามารถได้รับจากการขุด ได้รับจากการเล่นเกม หรือว่าได้รับจากการขายขายของในเกม แล้วก็พวก quest quest หลัก quest รายวันอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูเออข้อมูลในเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะฮะนี่ครับเป็นเว็บไซต์ของทีสเกมนะครับ ก็เกมเขาได้มาแปลเป็นภาษาไทยเหมือนกันและเหมือนกับเพจเกมเมอร์หัวร้อนเลยนะครับ ก็ขอบคุณทางเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ข้างล่างเหมือนกันนะ ทั้งเพจนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องเออเกมนี้ที่กำลังจะเปิดนะ อันนี้ข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวผมจะไม่ขอเจาะจงนะครับ เพราะว่าผมได้พูดมาคร่าวๆหมดแล้ว แล้วก็ทาง AirDrop นะฮะ อันนี้ก็ได้แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววิธีการทำ AirDrop ยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ AirDrop ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปทำไปพร้อมกันเลย ก็ลิงก์ AirDrop นะครับ ตอนเข้ามามันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะยังมีเออศูนย์คะแนนอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นเวลานับถอยหลังนะครับ ว่ามันจะหมดภายในอีกกี่วันนะ อันนี้ก็คือหมดภายในอีก สิบห้า วันข้างหน้านะครับ ก็วิธีทำ AirDrop นะ เราสามารถเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะ อันนี้คือเราเออล็อกอินในตรงไหนก็ได้นะครับ ล็อกอินก่อนเลย เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นล็อกอิน Facebook แล้วกันฮะ โอเคครับ พอเราล็อกอิน Facebook เรียบร้อยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วก็เราสามารถเริ่มเริ่มทำเอ่อภารกิจแรกได้เลยนะครับ ก็กดตรงนี้ เราก็กดตรงกดตามเขาไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เราเข้ามาเรากด continue เห็นไหมมันก็จะดูอยู่ว่าเราเข้าไปในเว็บไซต์เขาหรือยังนะถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาให้กด subscribe บนอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันคือ subscribe ในไหน เอ้า เรากดแล้วเหรอ อันนี้คือ subscribe ในไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้ายังถ้ายังไม่ได้ก็เดี๋ยวมันจะลิงก์ไปเองนะ แต่อันนี้คือผมทำเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมไปกดถูกใจกดติดตามอะไรไว้สักอย่างนี่แหละ แล้วจากนั้นก็จอย Discord นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิด Discord มาก่อนนะ ค่อยกดนะครับ โอเคครับ เราก็เปิด Discord มาแบบนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งกดนะครับ เพราะว่ามันมันจะไม่ลิงก์ให้ในแอปอันนี้มันจะใช้ยากนะครับ อันนี้คือผมแนะนำเป็นการส่วนตัวนะ ไม่เกี่ยวกับเกมนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวโอเคขึ้นมาแล้ว แล้วกดพับไว้ แล้วค่อยเราค่อยกดจอย Discord นะ แล้วก็จอยไปเลยนะครับ เนี่ยแล้วมันจะเชื่อมให้ในแอปพลิเคชัน ไม่ใช่แอปดิ มันเรียกว่าโปรแกรมนะครับ เออ อันนี้เขาก็ให้เราอ่านกฎอะไรก่อนนะ แล้วก็รอแอดมินยืนยันนะครับ พอแอดมินยืนยันเสร็จปุ๊บ เอ้ย อันนี้เขายังไม่ยืนยันหรือเปล่า เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอก่อน รอเขามายืนยันเราก่อน
A few moments later.
แล้วเขาก็น่าจะให้จอย เออ จอยพวกอันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอเค อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยว แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็ อันนี้เกี่ยววะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว รอเขายืนยันเสร็จก็น่าจะเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนสลับแป๊บ แล้วก็มา continue ได้หรือยัง โอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็กดไป follow นะครับใน Twitter นะ เดี๋ยวผมก็จะไป follow ใน Twitter นะครับ เนี่ยกดติดตามเขาเฉยๆนะ กดติดตามได้แล้วก็ย้อนกลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วกด continue ไป อันนี้ก็ไป retweet นะครับ retweet แล้วก็แท็กด้วยหรือเปล่า ไม่ไม่น่าจะต้องแท็กนะครับ เขาให้เป็น retweet เฉยๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าทวิตนั้นคือทวิตอะไรนะครับ คืออะไรเนี่ย โอเค เราก็ retweet ได้ตรงนี้เลยนะครับ มันขึ้นมาให้รีตรงนี้เราก็รีตรงนี้นะ โอเค แล้วกด retweet ไปเลย โดยไม่ต้องแท็กเพื่อนนะครับ มันไม่มีบอกว่าให้แท็กเพื่อนนะ แล้วเราก็กดยอมรับไปโอเค อันนี้ก็ให้จอย Telegram นะฮะ ไป จอย Telegram เรารู้สึกว่าเราจะจอยแล้วนะครับ Telegram นี้ โอเค เราจอยแล้วนะครับ แล้วเรากด continue ได้เลย เนี่ยผ่านแล้ว แล้วจากนั้นก็ไป subscribe เขาใน YouTube นะครับ ซึ่งใน YouTube เนี่ยเราเคยเปิดให้ดูแล้วใช่ไหม ดู เห็นไหม คือ YouTube เนี่ย Joystick เนี่ยเป็นค่ายใหญ่มาก คนติดตามเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าแล้วนะครับ โอ้โห ดูเต็มเลย แท็บเราเยอะมากเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็เชื่อมต่อ Wemix Wallet นะครับ ก็คือว่าเราต้องมีบัญชี Wemix Wallet ก่อนนะ หาจากไหนนะครับ คือ Wemix Wallet เนี่ยปกติเนี่ยมันจะเล่นได้แค่ในมือถือนะ ที่ผมรู้สึกว่า แต่ว่าอันนี้ก็คือผมใช้ BlueStacks นะครับ มันก็เลยเล่นในคอมได้นะ ส่วนวิธีการหาโค้ดนะครับ น่าจะเออกดที่ My Wallet นะ ตรงนี้ก็เป็นเลข wallet ของเรานะครับ เราสามารถกด copy ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม มันก็จะส่งเวลามันเราเวลาเราชนะ AirDrop เนี่ย มันก็จะส่ง MILICO เนี่ยเข้าไปใน เอ่อ เข้าไปใน Wemix เราได้นะ ไม่ใช่เข้าไปในเอ่อ Wemix Wallet ของเราได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วจากนั้นอันนี้ก็เป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งเชิญเพื่อนเนี่ย เราทำอะไรจากไหน เราสามารถ copy ลิงก์จากเนี่ย เป็นลิงก์ AirDrop เหมือนกันนะครับ สามารถให้เพื่อนมากรอกข้างล่างได้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับ สามารถกดลิงก์ของผมได้ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะยังไม่ทำนะ เพราะว่าเรายังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าคลิปเรายังไม่ปล่อยคลิปเลยเออ อันนี้ก็สามารถกดกดรับรายวันได้นะครับ กดรับรายวันได้ อันนี้ก็เป็นโบนัสอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยเราจะสามารถรับในอีก สิบเอ็ด ชั่วโมงครับ เนี่ยตอนนี้แต้มเราก็เกินก็เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับ AirDrop รางวัลที่ สอง ได้แล้วนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วสำหรับ AirDrop นะ แล้วก็มาเจออีก AirDrop อันหนึ่งนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมันปล่อย AirDrop สอง อัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมี AirDrop สอง อัน ซึ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยมันก็เป็น AirDrop เหมือนกันครับ ให้ทำภารกิจเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะได้โบนัสเยอะกว่านะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเอาผู้ชนะแค่ สิบ คนครับ สิบ คนแรกที่มีแต้มการเชิญเพื่อนสูงสุดนะ แล้วก็มันจะได้รับ หนึ่งร้อย MILICO นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า หนึ่งร้อย MILICO นี่เท่าไหร่ เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราชนะสอง สองอันเลยนะ ทั้งสองอีเวนต์เราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ MILICO นะครับ อันนี้คือรางวัลสูงสุดของเขานะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปแลกเป็นเงินเนี่ย น่าจะหลักพันนะ ผมว่าเยอะอยู่นะครับ อันนี้ผมทำแบบลวกๆเลยนะ แบบรีบทำเลยนะครับ เพราะว่าไอ้รับ AirDrop เนี่ยเคยสอนมาแล้วใช่ไหมเออ เราก็เลยแบบทำไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับ รับให้หมด เอ้ย อันนี้มันต้องโหลดด้วยเหรอ อันนี้ต้องโหลดนะฮะ เออ ซึ่งโหลดจาก Apple Store ได้ไหม เฮ้ย ทำไม ทำไมต้องให้โหลดแบบนี้ด้วยวะเนี่ย ก็กดกดไปเลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราเล่นในคอมเนี่ย อันนี้ follow ทวิตเราก็ทำไปแล้ว อันนี้จอยผมว่าเราจอยแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเราจอยแล้วเนี่ยมันน่าจะตรวจสอบมาเอง subscribe นี่เราก็ทำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเด้งให้มาเราก็ต้องทำอีกนะเนี่ย แค่เข้าไปในเว็บไซต์มัน อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ คีย์ลับเหรอ ต้องใส่คีย์ลับใช่ไหมคีย์ลับอันไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ครับ ต้องก๊อปตรงนี้มานะ นี่ เออ MILICO drop นะครับ ต้องใส่คำว่า MILICO drop แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ย ได้เฉย เออ อย่าอย่าลืมนะครับ AirDrop เนี่ย เวลาเข้าเข้าไปตรงคลิปไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาในคลิปนี้นะ เออ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาให้ดูคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวกดไลค์ให้เขาด้วย เออ เดี๋ยวเขาไม่ให้ อันนี้กระเป๋ากระเป๋า Wemix นะครับ เดี๋ยวผมขอเข้า Wemix อีกครั้งหนึ่งนะ โอเค เราก็ไปเอาเลขเลข wallet เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอล็อกอินด้วยอีเมลนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาเด้งเข้ากระเป๋าของเรานะครับ เราก็กด my wallet ได้เลยนะครับ กด my wallet ตรงนี้นะ แล้วก็ copy address อย่าลืมนะ copy address ตรงนี้ปุ๊บ พอเราได้ตรงนี้แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ใครที่แต้มเยอะนะมันจะได้นะครับ อย่าลืมนะ ส่วนตัวนี้ให้เชิญเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนอันที่ สอง ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะ เออ แล้วก็เชิญเพื่อนให้แต้มตรงนี้มันสูงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ top สิบ ของเซิร์ฟนะ เราจะได้ ร้อย MILICO นะครับ มันจะเข้าเออกระเป๋า wallet ของเราเลยนะครับ มันมันจะเข้า อันนี้มันยังไม่ น่าจะยังไม่ถูก list เหรียญลงนะครับ น่าจะมา list เหรียญตรงนี้แหละ แล้วเราก็สามารถแลกเป็นเหรียญอื่นๆได้นะ แล้วก็โอนไป Binance เพื่อขายได้นะครับ อันนี้คือ AirDrop ของเขานะ โอเค นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ทิ้งลิงก์ทั้ง AirDrop อันหนึ่งอันที่สองนะครับ AirDrop นี่อย่าลืมทำให้ครบ สอง อันนะ เพราะว่ามันจะได้มีสิทธิ์ลุ้นทั้ง สอง นะครับ ส่วนที่ สอง นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้อง เออ มันนับเท่าไหร่ ต้องทำครบ แปด mission นะครับ แปด mission ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะต้องเชิญเพื่อนอย่างน้อย หนึ่ง คนนะครับ ถึงจะร่วมรับเออรางวัลที่ สอง นะ อันนี้น่าจะเป็นลุ้นนะครับ น่าจะลุ้นรางวัลที่ สอง ส่วนถ้าเกิดว่าเข้าเนี่ยมันน่าจะเข้าไม่เกิน สามสิบ วันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าน่าจะแจ้งผลหลังจากเออปิด AirDrop นี่แหละ สามสิบ วันนะครับ อันนี้ต้องดูอีกทีนะว่าเขาจะแจกไวแค่ไหน แต่ว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยอย่างน้อยมันก็ถือว่าเป็นรายได้อย่างหนึ่งนะครับ เออที่ผมอยากให้แนะนำนะ ก็แนะนำให้ทำ AirDrop นะเพื่อหารายได้เสริมนะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนในเกมนั้นเลย แล้วก็ยิ่งเกมนี้เป็นเกมฟรีอีก เรายิ่งแบบสายฟรีอย่างเราก็หารายได้ได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับผมจะมีข้อมูลอะไรมาอัปเดตก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปละพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับ